เยอะๆนะ อ้า งามเด้ เอา เอามีดจิ้มเอา มาทุกคน สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องคำสาวผู้ไทยและมื้อนี้สาวคำกับพาพี่น้องมาหาเห็ดเนาะพี่น้องเห็ดละโงกอ้อเนาะและกะเห็ดเพิ่งอ้อหลายแนวเห็ดเนาะพี่น้องเห็ดตาบดงก็อ้อเนาะเห็ดตาบหรือว่าเห็ดปวกหั่นแหละเนาะพี่น้องตอนนี้กะมากับสาวหนิงเนาะพี่น้อง อัน ไปเบิ่งกันเนาะว่าสาวคำสิได้บ่หรือแนวใดหาเห็ดนะเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ไปกันเลยเนาะพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองเนาะ พี่น้องนะเห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกดอกนะ ดอกสวยสวยพี่น้อง ไข่มันเนาะพี่น้อง ไข่มันพี่น้อง มีแต่ไข่งามๆเนาะพี่น้อง มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เห็ดเพิ่งขาวพี่น้อง ดอกเยอะๆ ตอนนี้สาวหนิงเพิ่นก็ย่างนำหน้าเนาะพี่น้องเพราะว่าอันย่างหาเลาะแถวโซกเนาะพี่น้องบางทีมีเห็ดไข่นะพี่น้อง สาวหนิงเพิ่นได้เห็ดไข่พี่น้อง หลายๆ อืมดอกงามๆเนาะ เห็ดข้าวแป้งพี่น้อง อืมดอกเยอะๆหั่นน่ะ เห็ดข้าวแป้ง ได้สามดอกพี่น้อง มองนี่เนาะ สองไข่คือกันเลย เออนะ เดี๋ยวพี่น้อง หรือว่าเขาไปหาเห็ดตาบหมดบ่ สองไข่ได้ ได้แล้ว ตอนนี้กำลังเก็บเห็ดระโงกอยู่เนาะพี่น้องกับสาวนิง เดี๋ยวพี่น้อง มีแต่จูมงามๆเนาะพี่น้อง ได้ปะนี่อืม งามเลยเนาะ
มันน้อย
เนาะเอาเก็บเอานี่ แล้วสาวนิงเพิ่นเอาเสื้อกระตาเนาะพี่น้อง งามๆเนาะดอก มันไม่อยากเห็นคักเนาะ แบบว่ามันน้อยหั่นนะ อืม อืมมีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย
บีบอะ
พี่น้อง นี่สิเราเห็นละโงกเหลือง ได้อีกแล้วพี่น้อง สาวหนิงเพิ่นได้ <laughs> มีแต่ดอก จุ่มๆทั้งนั้นเลยเนาะ แถวนั้นได้สะ เออแถวนี้เนาะมันออกไปแถวนี้ อันพี่น้อง สองบ่ หน่วยนึงเนาะ อืมแปนแปนมันออกแล้วเนาะ ตุ้ยเอาเลย เดี๋ยวพี่น้อง ยางเลาะป่าอยู่นะพี่น้อง แถวนี้มันก็เคยออกนะพี่น้อง มองเป็นแป้นมันก็ออกได้ให้เราโงกนะ อืม อ่าไข่มันพี่น้อง ไข่ละโงก ตุ้ยเอาเลย จิ้มเอาเนาะพี่น้อง งามๆพี่น้อง ผักเตียว ได้หลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดเพิ่งอันนี้เนาะพี่น้อง ลูกเหลืองพี่น้อง เออ ดอกบาน เห็ดหวายเนาะพี่น้อง ได้สามสี่ดอก รสชาติมันก็สีขมๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง แต่มีซ้ำเฮ็ดลิ้นหมาขมนี่สนิงเพิ่นกะกำลังหาเห็ดอยู่เนี่ยพี่น้องอ้าได้เห็ดละโงกบ่นิ้งเดี๋ยวพี่น้องป้าดอกงามๆเนาะเดี๋ยวพี่น้อง ดอกงามๆนะพี่น้อง สวยมากเลยค่ะ ดอกสวยๆสองดอกเนาะตีนอันแข้งขากะยาวๆพี่น้องเดี๋ยวพี่น้อง ดอกเยอะๆนะได้ก็เยอะเต็มกระตาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็มาเยี่ยมกระตาเนาะพี่น้องว่าได้หลายซ้ำใดฮะนะอันนี้ก็เฮ็ดละโงกเนาะพี่น้องได้เยอะเต็มกระตาเนาะยังน้อยนึงยังบ่เต็มเนี่ยยังประมาณคืบน้อยนึงเนาะยังบ่เต็มกระตานี่ก็เฮ็ดละโงกเนาะได้หลายเติบเนาะพี่น้องมานมานมื้อนี้กันเนาะอันนี้ก็เฮ็ดเพิ่งหลายแนวเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮ็ดตาบเนาะพี่น้องนี่เฮ็ดตาบดงดอกเยอะเยอะผักติ้วก็เอาเอามาแกงใส่เฮ็ดเนาะพี่น้องได้หลายหลายยังน้อยนึงยังมีเต็มกระตาเบิ่งขาวพี่น้องโอ้โหเบิ่งก่อนเท่าแล้วบ่นี่เฮ้อเท่าแล้วนะพี่น้องดูนี้ได้ดอกนึงแล้วพี่น้องยังนุ่มแน่นะเดี๋ยวพี่น้องยังน้อยนึงเนาะยังมีเต็มกระตาอยู่ก็ได้แบบว่ากูยันกองพี่น้องบานพี่น้องเอ้ยดอกบานนี่เสือสองดอกเนาะพี่น้องบานหมดแล้วหักตุ้ยเอาสองดอกเฮงกันเลยพี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้องดอกหนึ่งงามงามพี่น้องพี่น้องสาวนิงเพิ่นได้นะอืมดอกเยอะแท้น้องนิงงามเด้เนาะสาวนิงเพิ่นได้ดอกเยอะๆพี่น้องเอ้ยสิเต็มกระตาเลยเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะพอสำนี้ก่อนสคำกะซิมือเฮิรนแล้วเนาะพี่น้องกลับบ้านละและต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบาย